วันนี้มิสเตอร์ชลจะมาเปิดเผย เคล็ดลับการปลูกกล้วยไม้รองเท้านารีอย่างไร ที่ให้งอกงามออกดอกแล้วก็ไม่ตาย หลายๆท่านซื้อกล้วยไม้รองเท้านารีมาปลูกแล้วก็ตายครับ เลยทำให้รู้สึกเหมือน ไม่อยากจะปลูก วันนี้มิสเตอร์ชลมีสาระดีๆ ดูคลิปของมิสเตอร์ชลให้จบครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผม มาอยู่บริเวณสวนกล้วยไม้ตุ๋ยออร์คิดนะครับ ซึ่งสวนนี้ พี่ตุ๋ยเนี่ยครับเขาเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ มีแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลนะครับ สอบถามมาว่า เลี้ยงกล้วยไม้รองเท้านารีแล้ว ซื้อมาเลี้ยงทีไรก็ตายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีโอกาสนะครับ คุยกับพี่ตุ๋ยไว้ว่าจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะพี่ตุ๋ยในเรื่องของการเทคนิควิธีการเลี้ยงกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับ ซึ่งพี่เขาก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวไปพบพี่ตุ๋ยกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ตุ๋ย
สวัสดีครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้พอดีผมจากช่องมิสเตอร์ชลนะครับ มีแฟนๆของช่องมิสเตอร์ชลนะครับเขาอยากจะรู้เทคนิควิธีการเลี้ยง กล้วยไม้รองเท้านารีนะครับ เพราะว่าเขาซื้อไปเนี่ยแล้วซื้อไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตาย ผมไม่ทราบว่าเนี่ยผมเข้ามาที่สวนพี่หลายครั้งแล้ว แล้วก็เห็นว่า ปลูกเลี้ยงได้งามมาก ไม่ทราบว่าพี่มีเทคนิควิธีการในการเลี้ยงที่จะแนะนำแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลอย่างไรครับ
ก่อนอื่นเราต้องศึกษาก่อนแล้วพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเนี่ยมันไม่ชอบน้ำมันไม่ชอบแฉะ
ครับ
มันชอบเครื่องปลูกแห้งแห้ง แห้งก็แห้งแห้งพอสมควร คือหนึ่งต้องมี หลังคากันน้ำ ไม่ให้มันโดน อีกอย่างต้องห้ามรดน้ำตอนเย็นรดน้ำแต่ตอนเช้า ถึงเที่ยง เพราะว่าถ้ารดตอนเย็นมันจะขังในเครื่องปลูกมันจะแฉะทำให้รากเน่าแล้วส่วนมากจะตาย
อืม ครับ
เพราะคนส่วนมากเขาบอกทำไมตายทำไมตาย ผมเลี้ยงดูดิ มิตรชนมากี่ทีไม่ตายอย่างเดียวออกดอกอีกเยอะอีกด้วย
ใช่ฮะ
จนเพื่อนเขาบอกว่าเอ้ยมึงใส่อะไรปุ๋ยผมบอกผมใส่แต่ น้ำ ปุ๋ยไข่
อืม
แล้วก็ ส่วนยาฆ่าแมลงผมก็ไม่ค่อยใช้ ผมใช้แต่ไฮเตอร์
ครับ
ผสมน้ำเพราะว่าไฮเตอร์นี่กันเพลี้ยกันอะไรได้บ้าง
ครับ แล้วเครื่องปลูกล่ะครับ
เครื่องปลูกนี่สำคัญมาก ก็มันมีหนึ่งมะพร้าวชิ้น สองถ่าน มะพร้าวสัก30%ถ่านสัก20%แล้วก็ หินภูเขาไฟ 20%
อืมครับ
อย่างอื่นก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นอาหารเสริมก็ใส่ได้พวกพริกมอสพวกอะไรเนี่ย
ครับ อืม
ช่วยได้นิดหน่อยแต่ว่าใส่ไม่ดีบางคนใส่ไม่เป็นมือหนักเค็มเน่าตายอีก
ครับเท่าที่ผมฟังมานี่แสดงว่า ในเรื่องของเครื่องปลูกนี่ก็เอาตามที่พี่บอกเลยนะครับ
มันเป็นหลัก
ครับ แล้วก็เน้นก็คือห้ามรดน้ำ
ตอนเย็นตอนเที่ยง
ตอนเย็น ครับ
หลังจากเที่ยงห้ามเด็ดขาด
อืม
พอทำไงให้เครื่องปลูกคุณแห้ง ถึงเย็น6 โมงแห้งเช้ามาจะได้รับน้ำได้อีก
ครับ
ถ้าคุณ control พวกนี้ไม่ได้นะ คุณไม่ต้องเลี้ยงรองเท้า
ครับ
เพราะรองเท้ามันคือว่าแฉะหน่อยมันก็ตายแฉะหน่อยมันก็ตายไม่เหมือนกล้วยไม้อย่างอื่น
อืมครับครับ แล้วเรื่อง การตลาดล่ะครับพี่
การตลาดเมื่อก่อนนะสมัยก่อนรองเท้าแต่ละต้นเนี่ยเหลืองตังสวยๆเนี่ยต้นเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีแต่เดี๋ยวนี้มันแพร่หลายกันเยอะมาก
อืมครับ
คือ ต่างประเทศก็ซื้อไปทำไปสมซื้อของไทยเราไว้ไปผสมออกมาแปลกๆใส่แต่ว่าจริงๆแล้วต้องเอารองเท้านารีเหลืองตังเป็นหลัก
ครับ
เป็นพื้นฐานบรรทัดฐานเลย
ครับ
ของไทยเราดีที่สุด มันมี เหลืองตังเนี่ยมีขาว มันมีเหลืองพื้นเหลืองพื้นแดงลายขาวลายแดงมันมีหลายหลายอย่างหลายหลายอย่าง
อืมครับครับ
ถ้าคุณไปงานประกวดคุณจะเห็นว่าเขาแบ่งดอกเล็กดอกใหญ่ขนาดดอกอีกต่างหาก
ครับ
เพราะว่าถ้า มือใหม่อย่างที่เลี้ยงได้ดอกเล็กสู้เขาไม่ได้ก็ บางทีก็ใช่ไหมหมดกำลังใจเขาเลยเปิดโอกาส
ครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมทราบว่าพี่เองก็เป็นกรรมการ
ครับ
ครับ ตัดสิน
ตัดสินได้ทุกอย่าง ก็รองเท้าเราดีก็ได้แวนด้าเอ็กโคได้หมดหวายเหวอได้หมดทุกชนิด
ครับ
เพราะว่า พวกไม้พวกเอื้องสายทุกอย่างทุกชนิดนะเพราะว่าผมเรียนมาสายนี้โดยตรงเรียนกับเสีย
ครับ อืม
คุณไกรฤทธิ์
ครับ
เขาสอนผมมาแล้วผมเคยไปตัดสิน
ครับ
ที่ต่างประเทศงานเอพอกก็เคยไปงานญี่ปุ่นก็เคยไปไต้หวันก็ไปจนคนญี่ปุ่นไต้หวันเขารู้จัก
อืม ครับ นี่ถือว่าเป็นปรมาจารย์ตัวจริงนะครับเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาพอได้แต่ว่าไม่ค่อยอวดตัวเท่าไหร่นะเพราะว่า
ครับ
เหนื่อย
ครับ ก็ขอขอบคุณพี่ตุ๋ยมากครับ
ครับผม
ครับแล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวหวังว่าหากว่าแฟนๆมีปัญหาอะไร จะมาปรึกษาก็ได้เนาะครับครับครับ
ได้เลยสอบถามได้เลย
ครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
นี่ก็จะเป็น ครับไปเป็นอินเสิร์ตเอา ก็อันนี้เป็นสวนนะครับของ
สวย
รองเท้านารีตัวนี้อะไรครับพี่
เขาสตูล
ขาวสตูลนะครับ ก็กำลังตูมเลยอีกประมาณไม่กี่วันก็จะบานแล้ว ครับ
นี่เหลืองตังต้นนี้ก็สวย
เหลืองตรัง ฮะ
นี่เอาไปประกวดได้เนี่ย
เขาเล่นกันไอ้พวกนี้มันเป็นเล่นแบบไหนพี่เป็นไม้ฟอร์มเหรอ
เป็นไม้คือ ไม้สี
ไม้สีไม้ฟอร์ม
สีเหลืองสีแดง
ครับ
เนี่ยถ้าอย่างนี้เขาเรียกแดงนะเนี่ยแบบนี้
แบบตัวไหนฮะ
นี่ข้างบนเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ ก็เอามันจริงๆแล้วถ้าเป็นผมนี่ผมต้องเป็นสีน้ำตาล
<laughs>
<laughs> แต่ในวงการกล้วยไม้รองเท้านารีเขาบอกเป็นแดงเหรอ
เป็นแดง
ครับเพราะยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ครับ
เอาให้ไปอย่างไม่ไปไหนผมไม่หนีคุณไปไหนแล้ว
<laughs>
นี่ต้นนี้แพงมาก
ฮะตัวไหนตัวนี้แหละครับ
ไม่ใช่ตังเผือก
นะ
ตังเผือกสุดยอดเมื่อก่อนต้นละหมื่นเลยนะ
ที่ว่าแพงมากนี่คือ
มันเผือกมันไม่มีเม็ดเลย
มันเผือก ครับ
แต่ว่าผม เด็ดรองเท้าไปแล้วผมผสมไปแล้วผสมตัวมันเองไปแล้ว
ครับอ๋อนี่พี่ผสม
ครับ
ครับ อันนี้อะไรครับพี่
ขาวสตูล
ขาวสตูลครับ
แม่นี่อินชามสตูลหรือเปล่าแม่
ไอ้ต้นที่เราคุยกันวันนั้นว่ะ
ใช่
ใช่ไหม อินไทม์เข้า
อินชามไว้
อินไทม์ไว้ นะ มาดูเครื่องปลูกนะครับของพี่ตุ๋ยนะครับซึ่งก็ พี่เขาก็ ใช้สูตรตามที่พี่เขาบอกนะครับจะมีอย่างนี้เลยครับเนี่ยที่เห็นนี่คือ เครื่องปลูกที่พี่เขาเอาไปปลูกจริงนะครับก็คือมีถ่านนะครับมีมะพร้าวสับนะครับแล้วก็มีหินภูเขาไฟนะครับ ก็หินภูเขาไฟนี่พี่เขาก็จะไปซื้อมานะครับจากแถวแถวสนามหลวง2หรือจตุจักรนะครับแล้วก็มา ตัด พอมันเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับพี่เขาจะเอาจากกรรไกรเนี่ยมาตัดทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็ พี่เขาบอกว่าก่อนที่จะปลูกนะในลงกระถางเนี่ยก็ควรจะเอาโฟมนะครับรองก้นกระถางก่อน นะครับเพื่อให้มันระบายน้ำได้ดีนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบแฉะก็เทคนิควิธีการก็มีแบบนี้แหละครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมสวนนี้ถึงปลูกแล้วออกดอกพรึบแบบนี้เลยนะครับออกดอกเยอะมากนะออกดอกทั้งสวนเลยนะครับก็ เครื่องปลูกครับสำคัญ ครับก็หลังจากที่ได้ สัมภาษณ์พี่ตุ๋ยได้ฟังสิ่งที่พี่ตุ๋ยถ่ายทอดมาจากประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับก็หวังว่าแฟนๆช่องมิตรชลนะครับ คงจะคลายความสงสัยในเรื่องของเทคนิควิธีการปลูก เท่าที่ผมพอจะสดับตับฟังนะครับแล้วก็ได้รับความรู้นะครับก็คือ ที่สำคัญของรองเท้านารีก็คือจะต้องมีหลังคาพลาสติกนะครับ แล้วก็เครื่องปลูกวัสดุปลูกเนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยนะครับแล้วก็ ปุ๋ยก็ให้แค่ปุ๋ยออสโมโคสน้อยมากนะครับ ในการปลูกครั้งแรกอย่างที่พี่ตุ๋ยเขาโรยไว้นี่แหละครับส่วนเครื่องปลูกก็ตามที่เห็นนี่เลยไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ครับโอ้โหดูแล้ว มันไม่ยากเลยใช่ไหมครับแฟนๆครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชมแล้วชอบอกชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สำหรับแฟนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อยากจะให้มิสเตอร์ชลทำเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับก็มิสเตอร์ชล จะไปหาข้อมูลกับผู้รู้นะครับมาสัมภาษณ์กันให้เห็นแล้วก็เรียกว่าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกับการปลูกเลี้ยงนะให้ยุ่งยากนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละท่านครับมันไม่เหมือนกันนะครับเราไปเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จมันก็จะง่ายเหมือนเป็นทางลัดนั่นแหละครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับพบกันใหม่ EP หน้ามิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกครับสวัสดีครับ